สุดหรอ
ไหน
คุณรีบตาย
เขาก็จะบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้จะไปรู้ได้ไงเรา
มามามา
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปรู้ได้ไง
เอ้ยคุ้นๆคำนี้
เอ้ยคุณ
คุณรู้ไหมล่ะคุณรู้ไหม
นี่
ไปแล้ว
ล่ะ
ไม่รู้แล้วคุณรู้ไหมล่ะ
โอ้ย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 
เรียบตาย
ครับสุดหรอ
คุณรู้ไหมล่ะเออเออเออโอ้ยโอ้ยแต่
ไปเร็วไปเร็ว
ไปด้วยครับเออ
ไปแล้วเจอกัน
เออพวกเรา
เจอกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องที่หนึ่งโอ๊ย
เราหรือเปล่าเราหรือเปล่า เราหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
เราหรือเปล่า เออไอ้กระเด็น
เชี่ยเพิ่งเล่นตาแรก
เออ
กระเด็น
เวรกรรมเพิ่งเล่นตาแรกกูเพิ่งเล่น
ไอ้
ไปแล้ว โอ้ย
เราต้อง
ใครมันนำ
อืม
โหลใครมันนำ
เกือบแล้วไหมล่ะ
เหี้ยติดติด เอา
โอ้ย
โอ้
เข้าเส้นชัยกันยังอ่ะเฮ้ยเข้าเส้นชัยกันยัง
ไอ้คอนอย่าคอน
โอ้ย ปวดบ้า
ยังครับยังไม่ถึงนะครับ
ยังยังติดโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยที่สอง
เอ้ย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 
ผมที่สองเฮ้ยที่สอง
เอ้ยกูแพ้แน่เลยว่ะ
เร็ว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 
อยู่กับเคแซดเนี่ยฮัลโหล
ทำไมโหดกันจังวะ
เนี่ย
ที่สองเอาที่สามดีกว่า
ผมเข้าไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วเออถึงต้องเปลี่ยนซะเปลี่ยนแดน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 ตึงเยอะแล้วแล้วแล้ว
อย่าพึ่
เย้
ง
เข้าแล้ว
เหลือใครไม่เข้า
เรียบร้อยมีใครเข้าบ้าง
เอา
ใครไม่เข้าอ่ะ
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าคนสอง
เรา
ครับเจอกัน
เรียบร้อย อุ้ยมาเหนือว่ะมาเหนือว่ะ
ที่อยู่ที่สุดท้ายแล้ว
อุ้ยรอบนี้มาไวมากอุ้ยไวไว
เฮ้ยประยุทธ์แม่งนำว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยประยุทธ์มันมาว่ะ
เอ้ยชึบ
เอ้า
โอ้
เออหยุดหยุดหยุดผมมาแล้วหยุดผมมาแล้ว
อืม
โหไม่น่ากินเลยก่อนมาเล่น
ไป
เลย มันมากหน้าจอมันมาก อ้าตกล่องโอ้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้รูดไม่ไปแล้วเนี่ย
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมตามมาแล้ว
กินเลยก่อนมาเล่นเลย
ไอ้เหี้ยล่วง
เออหยุดหยุดต้องช่วยกันแล้วหยุดเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันอย่าเห็นแก่ตัวเพื่อนให้กูไปด้วย
เอาวะครับ เอา อย่าเห็นแก่ตัวดิ
ให้กูไปด้วยกูยังไม่ได้ไปเลย
อย่าเห็นแก่ตัว
โอ้ยสีชมพูมันติดอยู่ข้างเดียวเอง
อย่าเห็นแก่ตัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
อย่าเห็นแก่ตัวดิ ไปแล้ว
เย้ ยุดนั่งไปเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยผมมาแล้ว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 
ทั้งชีวิตจริงทั้งในเกมแล้วเราอ่ะ
<laughs>
เมื่อไหร่คุณจะออกครับ
รอดรอด
เมื่อไหร่คุณจะออกครับ
ใจเย็นเบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบา
เบาได้เบา
คือเขาบอกให้ออกไม่ใช่ให้เรา ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนออกสะกดคำว่าออกเป็นนะ
ลาออกอะยุบไปเลย
เขาไม่เอาเงินเดือนนายกครับแต่เขามีเงินเดือนทหารอยู่ครับ
เออ
โอ้โหแดงวนมาเรื่องนี้ได้เฉยเลยเนี่ย
โอ้โห จบแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมีใครคลิปเสียงอยู่ปะเนี่ย
ชื่อเป็นเหตุชื่อเป็นเหตุ
มีใครอัดคลิปเสียงอยู่ปะเนี่ย
ไม่นะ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 
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีใครอัด
อัดคลิปเสียงแล้ว
ไม่เป็นไรอยู่คนละประเทศไม่เป็นไร
คลิปไปเลย
ทำไมคนพูดรู้สึกแปลกๆ
อัดคลิปเสียงเสร็จปุ๊บ
อย่าเปิดเผยชื่อแล้วกันอย่าเปิดเผยชื่อ
เรียบร้อย
ไม่เปลี่ยนชื่อครับคุณ
อย่าเขียนชื่อตัวเองก็พอ
ไปแล้วไปแล้ว
ส่งชื่อตรงมาเลยเดี๋ยว
โอ้โอ้
อุ้ยง่ายจัดอะ easy เลยอะอุ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยเทพจัดอะอุ้ยเทพเกินอะไม่อยากจะชมตัวเองหรอกแต่เทพจริง
โอ้โห
อืม
อ๋อแถวบ้านเรียกชมแถวบ้านเรียกชม
ไปทางที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยล่วงเฮ้ยใคร
อุ้ยเอาแค่8 คนเองเหรอ
ไม่นะ
ใช่ครับรอบสองมันเอา8 คนครับ
เราจะเอามงกุฎมาให้ได้
โอ้ย โหโหโหไป
เฮ้ย
ถ้ากูทางง่ายๆมีไม่ไปด้วยนะ
เฮ้ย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 ล่วงเฉย ล่วงเฉยเลย โอ้โหไอ้ฝั่งนู้นมันมาน้อยจังวะ
อุ้ยโอ้โหล่วง
โอ้ มาผิดฝั่งกับผมแล้วมาผิดฝั่งแล้วครับ ผมว่าผมมาผิดฝั่งแล้วล่ะ
ผมก็มาผิดฝั่งผมอยู่ฝั่ง
<laughs> เฮ้ย
มอบ
โอ้
เฮ้ยมาแล้ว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 
โอ้ โอ้ my โอ้โอ้ my
กูถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบเฮ้ยล่วง
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ขึ้นอันนี้ไม่ได้อะ
โอ้ my god หลบแป๊บ
เฮ้ยแอบแอบโอ้ยแอบแอบอยู่แอบอยู่
เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยเราจะเป็นที่หนึ่งเราจะเป็น
แอบอยู่
yes
แอบอยู่ไอ้จับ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 เจอลูกมันไปมาแล้วฮ่าฮ่า
คิดไม่ได้ว่ะไม่ทันแล้ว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 
เย้ เราว่าเธอกับเราแล้วล่ะต้องมาเฮ้ยมายุดมามายุดมายุดกิ้งอยู่กิ้ง
เฮ้ยกูลง
นี่ยุดมาแล้วยุดมาแล้ว
เราเป็นที่หนึ่งเราจะเป็นที่หนึ่ง
โอบุ๊กจอจี้อ่ะจอจี้อยู่ไหน
จอร์จี้หลุดตั้งแต่เริ่มเกมแล้วครับ
โอ้ยหลุดรอบแรกเลยอ่ะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
โอ้โห
เฮ้ย
คน
เกือบตาย
กูขอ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 
คนสุดท้ายครับ
หมดยังคน
กูขอ
เฮ้ยไอ้ดอนคุง
กูขอกูขอ
ดอนคุง
คนสุดท้าย
ไม่ตายวะ
คน
เย
เรียบร้อยเหลือใครบ้างเนี่ย
้
เหลือผมครับ
เหลือเรา
ครับ
เหลือเธอกับเราอ่ะต้องมาชิงกันนี่ประยุทธ์
เฮ้ย
ไม่
ด้วย
โอบุ๊ก
นะ
โห
โอบุ๊กด้วยครับ
ดอนคุงด้วยโอบุ๊กด้วยอ่ะเฮ้ยโอบุ๊กก็มานะครับเนี่ย
จริงว่าใครจะได้เป็นนายกเหรอ
โอ้ my god ฉันแพ้แน่เลย
เอาด่านนี้ผมอย่างชอบ
เล่น
ด่านอะไรเนี่ย
อย่างชอบเลยนะอืม
แต่ดีเล่นไงไม่เคยเล่นอ่ะ
ไม่นะฉันจะเอามงกุฎให้ได
แค่กระโดดเลเซอร์
้
ถ้าคุณโดดหลบเลเซอร์คุณก็รอดแล้วครับ
อย่ามาเข้าใกล้ผม
อย่าดันกันสิ
อย่ามาเข้าใกล้ผม
ไม่นะ
ผมจะอยู่คนเดียว
โอ้ติด
ไม่นะ
อย่ามาเข้าใกล้ผม อย่ามาเข้าใกล้ผม
เอ้ย
ไปโดนเลเซอร์สิ
ไหนไหนแกล้งๆลองโดนเลเซอร์ดิ
มันดีนะมันดีนะ
โดนเลเซอร์เป็นยังไงแกล้งแกล้งหน่อยดิแกล้งหน่อย
มันดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
อุ้ย
ไปก่อนเพื่อนเลย
เอามีทางซ้ายด้วยเหรอเนี่ย
เรียบร้อยหนึ่งสองสาม
อุ้ยเชี่ยไหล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 ใช่แม่งลื่นแม่งลื่นโคตรลื่นเลย
สามคนแล้ว นี่นี่เฮ้ย
อุ้ยเลเซอร์มันตายเลยเหรออุ้ย
นี่ อ่ะเข้ามาเลยเข้ามา
เหงื่อออกมือ
เอ๊ะ
โอ้ my god
เฮ้ยโอ้ เชี่ยทำไมมันเดินเองอะ
เรียบร้อย
ทำไมมันเดินเองวะ
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยเชี่ยทำไมมันเดินเองวะ
แม่งเอ้ย
อ้าว
มันล่วงก่อนอ่ะล่วงก่อนอ่ะเมื่อกี้
เย้ บอกแล้วว่าฉันจะมาเอามงเว้ย
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะผมด้วย
เอาเรื่องกันนะเนี่ยเฮ้ย พูดไปเล่นนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวก
เฮ้ยไม่กี้ใครอ่ะ ดอนคุงไปไหนแล้วเมื่อกี้ บิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
เออลูกล่วงกับ
เข้าก่อนนะครับทุกคนฝากที่เหลือด้วยฮัลโหล
โอ้ยมาแล้วเหมือนกันมาแล้วเหมือนกัน
เข้าแล้วเว้ย
เออเอ้ยมาแล้ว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 
เว้ย
กูต้อง
มาเลยโอ้ยบอกเลยว่า
กูต้องเข้ากูต้องได้เข้ากูต้องได้เข้ากูต้องได้เข้า
เฮ้ยคุณจอร์จี้ทำไมคุณช้าใช่ไหม
โอเคเข้าคนที่เจ็ด
เรียบร้อย
ไอ้ฮีไอ้เข้ามาแล้วมีใครอีกมีใครอีก
มีใครยังไม่เข้าไหมมีใครยังไม่เข้าไหม
ยุดยุด
เหลือใคร
ฮัลโหล
ยุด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 อะไรอ่ะ
ประยุทธ์ประยุทธ์
ประยุทธ์ยังไม่เข้าเหรอ
ยุดยุดนี่ไงกำลังเข้านี่รอเข้าอยู่
นี่ไงแพนกวินน่ะ
นี่มาแล้ว
เฮ้ยประยุทธ์มาแล้วประยุทธ์มาแล้วประยุทธ์กวนตีนด้วยว่า
ประยุทธ์เดินวนว่ะ
เรียบร้อยไอ้นี่ยืนคอยหน้าเส้นชัยอดเข้า หยอกหยอกหยอก
ดูเชิงดูเชิง
มีใครยังไม่ได้เข้าอีกมีใครยังไม่ได้เข้าอีก
โอ้
เออมีใครอีกวะเห็นมีตั้ง7 คน
เหลือใครวะ น่าจะเข้าหมดแล้วหรอมั้ง
เฮ้ยช่วยด้วย ใช่ป่ะมันต้องมีคนหลุดสักคนแน่ๆเชื่อเหอะ
เออแบบเงียบๆเงี้ย
ท้ายคนสุดท้าย
ถ้าเขาหลุดเขาน่าจะพูดแล้วแหละน่าจะเข้า
เนี่ยหมดแล้วมั้ง
ที่เราเข้าหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วแหละ น่าจะหมดแล้ว
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
หมดแล้วน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วน่าจะ
โอเค เฮ้ยเราจะไปไฟกันเองตอนท้ายไม่ได้แล้วเว้ย
ไปไฟกันเองเอา8 คนสุดท้ายน่ะ
ไม่นะเรา
เรียนไม่สีแล้ว
โอ้โหคือใคร
ชิบหายแล้วอีกสามลูก
อุ้ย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 เหี้ย
โอ้ยตั้ง 3 ลูกเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ยกูเป็นโกเองกูเป็นโกเอง
แต่
มาใหม่อ่ะ
โตเลยเหรอ
ยังมากอ่ะ
<laughs>
ไอ้ดอนคงอย่าทำอย่างนี้
อย่าอย่ากูปกป้องเจ้าชีวิต
โอ้ยเอ้ยอย่าดันน้องสิ
อย่า
ปกป้องเจ้าชีวิต
จะหักกันใช่ไหม
มาแล้วสีแบงค์มาแล้ว
ยุทธไอ้ยุทธไอ้ยุท
เฮ้ยอย่าดันเข้าที่ตัวเอง
เฮ้ยดูโกด้วยดิ
ธจะหักกันใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ยคนหน้าโกสีฟ้าเคลียร์เลยนะ
นี่เคลียร์ออกไปแล้วเคลียร์ออกไปแล้วเคลียร์ออกไปแล้ว
เฮ้ย
ไปออกไป
เราสีเหลือง
เคลียร์ออกไปแล้วเร็ว
เฮ้ยไม่ได
เว้ยเราสีเหลือง
้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเคลียร์ออกไปแล้วเคลียร์ออกไปแล้ว
อุ้ยยังไม่ทัน
อย่าเคลียร์ออกไปแล้วเคลียร์ออกไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยลูกนี้ล่วงลูกนี้ล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง
โอ้ยตั้ง 30วิ
ผมแนวหน้าเอง
นี่จะได้แล้วนี่จะได้แล้วว่า
อย่าล่วงอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวเอาเสมอเร็วเร็วเร็ว
ผมเอง โอ้ยชิบหายแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไป
ผมเอง
เฮ้ยไม่ได้
เออเอออย่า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 มองออกไปก่อน
ชิบหาย
ออกไป
มองออกไป
นี่มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนเร็ว
เอออย่า อย่า อย่าเพื่อนเออล่วง เออว่าอยู่ไหนอย่าลูกนี้อย่าเข้าลูก
ว้าย
13 วิเข้าไม่ได้
นี้อย่าเข้า
เข้าไปเข้าไปอัดไป
มองออกมองออกเร็ว
เราจะแพ้กันหมด
เออ
ไอ้
ไม่จะดัน
เอออย่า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 ไอ้ลูกนี้อย่าอย่าเข้าอย่าเข้า
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาแล้ว มึงแพ้แล้วมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
แพ้แน่มึงแพ้แน่
ไป
เฮ้ยมาช่วยนี่ก่อน
มึงแพ้แน่มึงแพ้แน่
ไปผมเออไอ้เหี้
เฮ้ย
เย
ย
เย่สีเหลื้องชนะแล้ว
ทำไมลูกสุดท้ายเมื่อกี้นี้แม่งมีแต่สีฟ้าดันเข้าโกตัวเองวะ
เอาแล้วใครเข้าบ้างเนี่ยมีนิชนันเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
นิชนันเข้า
แล้วเหรอ
ดอนคุงเข้าเรียบร้อยหายไปหนึ่ง
การรุด
ไอ้เข้ามาประยุทธ์ห้ามโดนแทงนะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเรา
ประยุทธ์ไปยังประยุทธ์
ตายแล้วมั้งเนี่ยตัวหรือเปล่า
ตายแล้วเหรอประยุทธ์ตายแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยยังอยู่เออ นี่ยังอยู่อุ้ยเข้ามาเอ้ยเข้ามาแรงนะเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคุณใจเย็นๆดิ คุณวิ่งไม่สนใจเพื่อนคุณชุดโอ
ไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ยดันคุณอย่าแซงผมอย่าแซงผม
เดี๋ยวเข้าไปรอหน้าเส้นเดี๋ยวไปรอหน้าเส้นอุ้ยอุ้ย
มัน จะพลิกมันจะพลิก มันพลิกเลย
อุ้ยเหี้ยกูรู้
ล่วงเอ้ยไอ้เหี้ยล่วง
ไม่รู้
ช่อง
อืม
อ่ะ
โอ้โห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 
อุ้ยมาแล้ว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 
ที่ว่า
ผมถึงด่านไอ้โดนแล้ว
เออมันทุบผมมันทุบผม
อีกแล้ว
แอคขมายล่วงแอคขมายล่วง แอคขมายล่วง
ไม่นะ
อุ้ยใครไปคนแรกเลยวะ
ปิ้ว ปิ้วเฮ้ยอย่าล่วง
เฮ้ยมาช่วยกันตรงนี้หน่อยเร็วตรงนี้
เราจะไม่ล่วงโอเคเราไม่ล่วง
จอจี้
เจอกัน
เอ
เฮ้ยตรงนี้ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ตัวสิเพื่อนๆอย่าเห็นแก่ตัวกัน
เอา
ยังไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยช่วยกันก่อนสิ
เรามาแล้ว
โหล
ไปแล้ว
เฮ้ยมาเร็ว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 
เอ้ยไม่ถึง ไม่ถึง
เร็ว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 
มุกนี่มันวิ่งไม่สนใจใครเลยวะ
เร็วเร็วอีก8 คนเร็ว8 คนเร็ว8 คนแล้วเหลือ 8 คน
มาแล้วครับโอ้ <laughs> ไปทิ้งเพื่อนกันหมด
พี่อย่า ตัวเองอย่าดันเข้าโกตัวเองนะ
เสียเนี่ย
ขี้เกียจไปกันแล้วอ่ะ
กูสีฟ้าอีกแล้วอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าผมสีฟ้า
เฮ้ยสีฟ้า
ทำไมกูสีเหลืองฮัล
เฮ้ย
เฮ้ยสี
โหล
เราต้องสามัคคีกันแล้วแหละ
ฟ้าเหมือนกัน
เจจี้เราต้องเอาแล้วจอจี้
ฟ้าหมดเปล่าฟ้าหมดแล้วปะเนี่ย
จอจี้จอจี้เราต้องช่วยกันแล้วจอจี้
เออ
เฮ้ยซ้ายบอล
เราต้องเป็นมิตรภาพ
ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
ชิบหายชิบหาย
เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
หาย
อ้าว
ไอ
เฮ้ยอย่าดันเข้าโกตัวเองดิวะ
เวรเอ้ย
เหลืองสู้เขา
เอ้ย
หายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันข้างบนตัวเองอยู่วะ
เอาออกไปนู่นเอาไปไกลๆเอามาไว้ทางฟ้า
ออกไปไกลๆเอาออกไปไกล
เฮ้ยได้ปะเนี่ยลูกเนี้ย
เฮ้ยสีเหลืองมันเอาไปเฮ้ยทางขวาทางขวาช่วยทางขวาหน่อย
ๆอย่า
ขวาก่อนทางขวาก่อน
ใครประตูเอ้ยมีประตู
ยิงยิง ยิงยิง
เรามาแล้ว
มีประตูเหรอ
ยิง
โอ้ยเอ
เฮ้ยสี
อ
เออ
เหลืองมันเอา
ประตูคนหนึ่ง
ไปเร็วไปเร็ว
เข้าตัวเองว่ะ
เฮ้ยประตูคนหนึ่งประตูคนหนึ่ง
ไม่แต่ว่า มันเกิดใหม่สามรอบอะ
ไอ้เหี้ยทีมกู
ยิง
เฮ้ยประตูคนเดียวพอสองคนเลยเหรอ
สามลูกไม่สามรอบ
ประตูคนหนึ่งประตูคนหนึ่งสีฟ้าประตูคนหนึ่ง
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยสีฟ้ามีโกแล้ว
เออผลักออกมาผลักออกมา
ไม่
สวยเรือ
เออ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
ดันอยู่ดันอยู่ดันกลาง
เอ้ย
พวก
อยู่
ใครเป็นผลักมันออก
เอ้ย
สีฟ้ากันหมดเลยเหรอวะเนี่ย
เอ้ย
ไป
เฮ้ยสีฟ้า
เอ้ย
เออล่วงไป
เข้าไปแล้วเออสวยสวยสวย
เอาชิบ
ไปครับตู้
เออเรียบร้อย
เฮ้ยตรงกลางว่างตรงกลางว่าง
น้อยคุงน้อยคุง
เฮ้ยเอากันสุด
เอาเลย
เอ้ยอย่า
ชีวิต
มันไปอยู่สามลูกไว้ตรงนั้นนะเอ้ยอย่านะอย่า
บ้าน
เฮ้ยโกช่วยด้วย
นะเพื่อนอย่านะเออผลักออก
ดันไปโกประตูดันไปดันไปดันไป
ชิบหายแล้ว
ผลักออกผลักออกผลักออก
ดันไป
ไม่นะ
อย่าอย่า
อย่าดันเข้า
ผลักออกสุดๆ
เฮ้ยอย่าเพื่อนอย่า
มันอย่าไปโดนประตู
แล้ว
ไปออกไป
ออกไปประตู
อย่า บอลอยู่ไหน
25 วิ
มันจะแหกแล้วอีก
25 วิ
อะไร
25 วิต้องผลักเออ ไปเร็วเพื่อนตกเม็ดตกเม็ดไปไปไป ทิ้งแต้มห่างทิ้งแต่เอ้ยไอ้สีเหลือง
เอาไปฝั่งนู้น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 อย่ามาอยู่ฝั่ง
หยุดหยุด
โดน
นี้อย่าเอามาอยู่ครึ่งหลังดิ
หยุดการกระทำที่คุณจะทำนะตอนนี้หยุดการกระทำที่คุณจะทำ
เออชิบหายแล้ว
เอ้ยบอลอยู่ไหนคุณลายตายหมดแล้วเอ้ย
โกช่วยหน่อยออกมาช่วยหน่อย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังอย่างนั้นข้างหลัง
สีเหลืองมันยิง
เอ้ย
อย่างนั้น
เข้าตัวเองว่ะ
5 วิเออชนะแล้ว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 
ปี เอ้ย
ยิงยิง
เอ้ย
เอ้ยเย่
หนึ่งเอา
เออสวย
อันนี้คืออยู่สีฟ้ากันหมดใช่ไหม
ทีมกูมันโง่จังวะไอ้เหี้ย
อยู่สีฟ้าอยู่สีฟ้า
ผมอยู่สีฟ้าผมอยู่สีฟ้า
เฮ้ย
เรียบร้อย
มา
แต่บุ๊กอยู่สีเหลืองอ่ะ
คือถ้าที่เดียวกันมันน่าจะให้อยู่สีเดียวกันมั้ง
เออสิ